เคนะครับ วันนี้อยู่กับผมชิวไทม์เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมก็จะมาเล่นด่าน Roblox ด่าน Roblox อะไร อันนั้นมันชื่อเกม ผมจะมาเล่น Roblox ด่านปาร์กัวร์กันนะครับ กระโดดไปเลย นะครับ อย่ามัวแต่ทักทายท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเสียเวลาไปอันมหาศาล กระโดดไปเหมือนเดิมนะครับ กระโดดไปนะครับ เหมือน part ที่แล้วเลยนะครับ part 1นี่แหละครับ part ที่แล้ว อันนี้ก็ เราตรวจสอบดูหน่อยนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะ ก็คือผมเคยเล่นแหละครับ โอเค อันนี้แหละครับ แล้วเหมือนกับว่าต้องตรงไปแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ ได้ด้วย ได้ด้วยเอาใครอู้เนี่ย อันนี้ก็ easy หน่อยนะครับ ชิวๆเลย เพราะว่าผม คือคนชิวๆ อยู่กับช่องชิวไทม์ ไม่ถึง save ด้วย ไม่ถึง save อยู่กับผมชิวไทม์นี่แหละครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่ท่านมาดูคลิปวิดีโอของผม ท่านผู้ชมก็จะชิวๆไปตลอดทั้ง ไปผิดนี่หว่า ผิดทาง ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม เอาไหมเอาไหม โอเค ไม่ตาย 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 เย้ โอเค แล้วกันนะครับ ตอนที่คลิปนี้7 นาทีแล้ว ตอนนี้เราก็กระโดดธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ชิวๆ ชิวๆ ชิวๆไป ข้ามได้ไง ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องสนว่ามันเป็นบั๊กหรอกครับ เพราะว่า บั๊กแบบนี้ก็ดีแล้วแหละ <laughs> เริ่มแผนชั่วร้าย ไม่ใช่หรอก โอเค กระโดด กระโดด ฮ่า ตลกดี คือไม่มีอะไรหรอก โดดไป โดดไปอย่างนั้นแหละ โอเค เย่ เฮ้ย เมื่อกี้เกือบตกละ ไม่เป็นไร ปาฏิหาริย์ช่วย สำหรับเด็กประถมที่ต้องการหาเงินนะครับ ปาฏิหาริย์ช่วยเด็กดีจังเลย โอเค ถึงสักขอบก่อน ค่อยกระโดดไปนะครับ อันนี้ก็ห้ามเหยียบสีสันนะครับ โอ้โห สีสัน สวยงามมากเลยนะครับ สวยงาม ไป ไม่ไปหรอกครับ สวยงามดีนะครับ ผมชอบ ผมเพิ่งรู้นะครับ สีดำห้ามเหยียบ ปากัวนี้ไม่มี ใน Roblox เนี้ยไม่น่าจะมีปากัวไหนที่ ยาก เท่ากับปากัวนี้หรอกครับ เฮ้ย ใกล้จะถึงนูบแล้ว ต้องรีบแล้ว ไม่ต้องรีบหรอก ไม่ต้องรีบหรอกครับ แต่ผมพยายามที่จะเล่น ด่านให้เยอะ ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ เพราะว่าผม จะทำคลิปให้ถึงสัก15 นาที และผมก็จะ กล่าวกับท่านผู้ชม1 นาทีเลย เหมือน part ที่แล้วนะครับ โอ้โห น่าตื่นเต้น ไปถึง save ไม่เป็นไรครับ เริ่มใหม่ได้ คนที่ไม่เคย พ่ายแพ้นั่นแหละ ที่ไม่ใช่คน โอเค อันนี้ก็กระโดด ทั่วไปนะครับ หญ้าอะไรแข็งแกร่งกับหญ้าอะไรอ่อนแอ มีหญ้าที่ทะลุไปได้ และหญ้าที่ ทะลุไปไม่ได้ เขาเรียกว่า ใบต่างหากที่ทะลุ เพราะว่าบนต้นไม้ไม่มีหญ้า มันก็คือใบไม้ <laughs> ไม่สนอะไรมากนะครับ นี่ กระโดดไป ต้องตั้งสมาธินะครับ ผมนี่แหละตั้งสมาธิท่านผู้ชม ไม่ต้อง เฮ้ย หรือจะตั้งก็ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อยู่บนตัว นูบใช่ไหมไม่ใช่ตัว อยู่ใกล้กับนูบ เห็นนูบแล้ว เนี่ยนูบเลยนูบเลย ผมจะ ขึ้นไปบนหัวนูบ ค่อยปิดคลิปแล้วกัน เอ๊ะ how ตายได้ยังไงอ่ะไม่เป็นไรครับ ขึ้นไป ข้างบน โอเค โดดไป โอ้ตายได้ยังไง โอเคมองตรงนี้แหละครับ เหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่ามองแบบนี้แล้วมันจะรู้สึกว่า เคลื่อนที่ช้ามาก เลยนะครับ รู้สึกเคลื่อนที่ช้ามาก ไม่ตายนะ อันนี้ก็ เอ้าตายได้ยังไงอะ ไม่เป็นไรเริ่มใหม่นะครับเราจะต้องใจเย็น ใจเย็นเย็น ซูมเข้าไปแบบนี้ดู ผมไม่รู้เลยว่าตายได้ยังไง และผมก็ไม่ต้องรู้นะครับ นี่ ครับ ว่าผมใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอกครับ งงอะ งงกับชีวิต ซูมไปเกิน นี่ไม่เป็นไรคนเราเริ่มใหม่ได้ อย่าหวังที่จะกินผม นี่กระโดดไปเย้ถึง save แล้วรีบ save เลย โอเค โดดเหลือง เฮ้ยไม่ตายแล้วอ่ะ ตายแล้วครับกดปุ่มเต็มเต็มเลย อย่าขึ้นไปบนตุ่ม ตุ่มสิ โอ้โหกระเด็นกระดอน ดีนะหัวไม่ไปฟาดกับเซฟ ที่ มั่วซั่ว ได้ยังไงไม่เป็นไรต้องเริ่มใหม่ เริ่มใหม่คนเราจะใจร้อนไม่ได้ ได้ยังไงครับ <laughs> หัวร้อนนะครับ ตายเถอะ ตึมตึม เข้าสู่ chill time เวลาชิวๆแบบเต็มตัวนะครับ ดำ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 แล้วทำไมผมเป็นตัวเมื่อกี้เนี่ย ท่านผู้ชม ติดกับกำแพงน่าหวาดเสียวนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาต้องถึงข้างบนก่อนนะครับ ให้โดด เฮ้ย อันนี้ก็15แล้วนี่ ขึ้นไปบนตัวนูบก่อน โอเคนะ โอเคนะครับ ขึ้นไปบนตัวนูบเพราะว่าเป้าหมายก็คือขึ้นไปบนตัวนูบ ได้แล้ว เป็นอะไรที่ โหดมากๆเลยนะครับด่านนี้ นั่นไง นั่นก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปกของแมปนะครับ ไอ้บันไดสีรุ้งนั่นแหละครับ โอเค วันนี้มากล่าวลากันเลย โอเคนะครับสำหรับ part 2ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ อย่าลาจากชูไทม์ไปเลยล่ะ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ part 3ต่อ วันนี้ก็ จากพอแค่นี้เลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจากชิวไทม์พอได้แล้วมั้ง บ๊ายบาย